น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับเมนูมื้อนี้แม่น้องแม่น้องวุ้นสิเฮ็ดไข่เจียวผักหวานป่าเด้อค่ะ เป็นผักหวานป่าวัตถุดิบก็สิมีไข่ค่ะสี่ฟองนะคะ แล้วก็ผักหวานป่านะคะ เด็ดล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องจ๋าเครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสรสดีน้ำปลาซอสฝาเขียวค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยจ้า มาค่ะก่อนอื่นต้องปรุงไข่ก่อนนะคะเนาะ ตอกไข่ใส่ชามเลยนะคะ ใส่ชามใหญ่ในจักหน่อยเวลาผักหวานลงมันจังสิถูกเนื้อไข่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ปรุงเลยค่ะ ง่ายๆคือเฮาเฮ็ดไข่เจียวแหละค่ะพี่น้องจ๋าเพียงแต่ว่ามันเพิ่มไอ้ผักหวานเข้ามาซื่อๆผงชูรสค่ะ รสดีนะคะ น้ำปลานิดนึงค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ปรุงไข่แล้วเฮาก็สิตีไข่ให้ไข่แตกแล้วจั่งสิเอาผักหวานใส่เนาะค่ะเนาะตีเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพอตีไข่แตกเข้ากันดีเฮาก็สินำผักหวานบานลงไปเลยค่ะ เกลี่ยให้ตัวไข่มันถ่วมผักหวานแบบนี้เนาะค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋า เราก็จะเอาไปทอดเลยเด้อค่ะบัดนี้ไปค่ะ ไปทอดกันเลยจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะมาค่ะแม่น้องวุ้นตั้งกระทะไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเท ไข่ที่เราปรุงไว้ใส่ยอดผักหวานไว้ลงไปเลยค่ะ อืม โอเคค่ะ แบบนี้นะคะ จังมาเบิ่งค่ะบัดนี้ ทอดแล้วก็นี่พี่น้องจ้า ครั้งแรกนะคะที่ทำเมนูนี้ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยกลับค่ะให้สุกก่อนนะจ๊ะเนาะ มาค่ะบัดนี้พี่น้องแม่น้องวุ้นสิกลับด้วยจ้ะแตกบ่ นี่โอเคไหมคะ ไข่เจียวผักหวานป่าค่ะ ด้านล่างที่พลิกขึ้นมาสวยมากเลยเด้อค่ะเดี๋ยวเราจะรอเบิ่งข้างไอ้บนเนาะค่ะเนาะเตรียมถาดไว้เลยค่ะพี่น้องจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเมนูอุ่นขอกลับเบิ่งหน้าตาข้างล่างกันนะจ๊ะ นี่ เดี๋ยวเอาลงไปอีกเทียนึงค่ะพี่น้องให้มันเหลืองกว่านี้จักหน่อยก็ นี่ค่ะ สวยแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ข้างล่างเหลืองจักหน่อยก่อนจ้าโอเคค่ะพี่น้องจ้าตักขึ้นเสิร์ฟได้จ้ามาค่ะเมนูสิเท่เลยเด้อค่ะ แวบไข่เจียวผักหวานบ้านค่ะพี่น้องจ้านี่ก็สิออกมาหน้าตาแบบนี้กรอบๆแบบนี้เด้อค่ะนี่ แบบนี้เลยค่ะเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะสำหรับไข่เจียวผักหวานป่าเนาะค่ะเนาะอย่าลืมนะคะเด้อคันมาคันชอบคลิปของเมนูกับเวียนเขามาให้กำลังใจกันได้ค่ะเขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมมาได้เลยค่ะพี่น้องจ๋ากดสับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะสำหรับมื้อนี้แม่น้องวุ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะพบพ้อกันใหม่ในหน้าคลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ